หก กลัมพทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกลัมพทายกะเถระ พระกลัมพทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ห้าสิบ พระสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโลมัสสะ ประทับอยู่ที่ซอกภูเขา ข้าพเจ้าเลื่อมใสได้ถวายผักบุ้ง แด่พระองค์ด้วยมือทั้งสองของตน ห้าสิบเอ็ด ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผักบุ้ง ห้าสิบสอง กิเลสทั้งหลายของข้าพเจ้าก็ได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ ห้าสิบสาม การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ห้าสิบสี่ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระกาลัมพทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ กาลัมพทายกะเถราประธานที่หก จบ